ประเด็นว่าการเฉียดหัวนะบ้านเราคือว่าแม่หัวนี่แหละและหัวหรือว่าเฉียดสัตว์ มันไปมีประเด็นอยู่ประเด็นแรกก็คือว่าเมื่อมีดที่เราต้องจ่ายนี่มันต้องคมนะบอนะอ่าประเด็นแรกก็คือว่ามีดไม่คมนี่ สามารถที่เอามาเฉียดได้ไหม นะประเด็นแรกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้บอกต้องไปเรื่อยนะเราก็คุยกันไปเรื่อยสนทนาไปเรื่อย ประเด็นที่สองก็คือว่าเมื่อมีดหลุดจากมือนั้นหยิบมาเฉียดไม่ได้ไหมเนี่ยเมื่อก็เรียกว่าข้อหอยมันยังไม่ขาดตีนะเอ็ดเอ็นได้ไม่ขาดตีนั้นเรามาเฉียดไม่ได้ไหม นะแล้วก็ที่สามไอ้นี่คือแวกแนวภาษาอังกฤษก็คือว่า ผู้หญิงนั้น มาเฉียดได้ไหมสัตว์นะเฉียดสัตว์แทนผู้ชายได้ไหมนะก็คอยบอกก็เรียกว่ากระจ่างแต่ละข้อแต่ละข้อแล้วก็เราก็พูดคุยไปเรื่อยๆนะครับผมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เราก็มาถ่ายทำคลิปกันแต่คณิตาโฮมสเตย์วะนะ เพราะว่าเราก็ได้ รับเกียรติรับเชิญมาจากท่านอิหมัมบ้าน มัสยิดบ้านก็เขียมใต้นะผมก็เพิ่งได้ยินเนี่ยก็เขียมใต้ และการตั้งที่แต่ว่าพี่น้องต้อนรับเราก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากมันเป็นเอ่อก็เรียกว่า รีสอร์ทโฮมสเตย์นะ มีการบริการเรือ ท่องเที่ยวและก็เรือตกปลาสามารถที่จะมาพักกันแบบครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงได้หมดเลยนะครับเป็นของคนอิสลามเรานะครับผมก็รู้สึกว่าอบอุ่นนะก็ตอบก็ต้อนรับอบอุ่นมาก และก็ในที่บ้านนี่ขอบคุณอย่างแรงเลยแล้วก็จบจบสถานที่ ผมรู้สึกว่าอบอุ่นมากวะนะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็เกี่ยมใต้นะครับ แวะมาพักได้ครับคณิตาโฮมสเตย์ครับเจ้าของใจดีมากและก็อยู่ใกล้กับมัสยิดด้วยนะ ที่มาเราก็ขอบคุณชาวบ้านและก็ ทีมงาน ทางมัสยิดนะครับสัปปุรุษและก็ตัวอิหมัมทั้งหมดแต่ว่าต้อนรับที่มันอย่างดีปลื้มใจและก็อัลฮัมดุลิลละห์มากนะ วันนี้ก็เราก็เมื่อมาถึงแล้วก็มา ก็เรียกว่าเมื่อเขาให้เกียรติสถานที่เราก็มารีวิวให้เขาและก็มามีคลิปเพื่อที่จะถามตอบให้พี่น้องได้รู้อีกประเด็นหนึ่งเหล่า เรื่องมันมีอยู่ว่าประเด็นแต่พี่น้องอยากสงสัยอย่างแรงเพราะผมก็สงสัยเหมือนพี่น้องนั่นแหละเพราะว่าพี่น้องทำมาผมทำโบผมก็ได้ความรู้พี่น้องก็ได้ความรู้ ประเด็นว่าการเฉียดหัวนะบ้านเราคือว่าแม่หัวนี่แหละและหัวหรือว่าเฉียดสัตว์ มันไปมีประเด็นอยู่ประเด็นแรกก็คือว่าเมื่อมีดที่เราต้องจ่ายนี่มันต้องคมนะบอนะอ่าประเด็นแรกก็คือว่ามีดไม่คมนี่ สามารถที่เอามาเฉียดได้ไหม นะประเด็นแรกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้บอกต้องไปเรื่อยนะเราก็คุยกันไปเรื่อยสนทนาไปเรื่อย ประเด็นที่สองก็คือว่าเมื่อมีดหลุดจากมือนั้นหยิบมาเฉียดไม่ได้ไหมเนี่ยเมื่อก็เรียกว่าข้อหอยมันยังไม่ขาดตีนะเอ็ดเอ็นได้ไม่ขาดตีนั้นเรามาเฉียดไม่ได้ไหม นะแล้วก็ที่สามไอ้นี่คือแวกแนวภาษาฮิตก็คือว่า ผู้หญิงนั้น มาเชือดได้ไม้สัตว์นะเชือดสัตว์แทนผู้ชายได้ไม้นะ
ครับ
ก็คอยบอกก็เรียกว่ากระจ่างแต่ละก้อนแต่ละก้อนแล้วก็เราก็พูดคุยไปเรื่อยๆนะครับผม
อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะดูอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่รับชมรับฟังทุกๆท่านครับ อ่าทั้งหมดมันจะมีอยู่สามประเด็นด้วยกัน
สามประเด็นครับผม
ประเด็นแรกพี่น้องก็คือมีดของเราที่ไม่คม
ครับ
ไม่กินเนี่ย
อืม
นะอันนี้ถามว่าเชือดสัตว์ได้ไหม
อืม
อ่าคำว่ามีดไม่คมไม่กินพี่น้องครับ เดิมที่นี่เราจะต้องเข้าใจเบื้องต้นว่า รายการสุนัตในการเชือดสัตว์นี่บางใจมีมากมาย
อืมอืมอืม
มีหลายประการด้วยกันหนึ่งจากนั้นคือจะต้อง ให้มีดนิคม
คม
ให้มีดนิคมเป็นสุนัตหลับให้คม จนกระทั่งถ้าหากว่ามีดนี่ ไม่กินเลยสมมติ
ไม่กินเลยอ่ะ
แต่ที่ว่ามันได้คาดเนื่องจากแรงโรคขมดอกโรคเหงวันนี้
อืมอืม
อันนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
สัตว์ก็กินไม่ได้ แต่บางที่ส่วนมาของพวกเรานี้พี่น้องครับก็คือคมนั่นแหละแต่น้อยๆก็พอน้อยๆปั๊บนี่กว่าที่จะคาดนี่มันก็
อืม โทนาทีนะ
อ่าโทษกันนานที่
ใจแรงใจแรงเยอะอีก
อ่าเพราะฉะนั้นที่สุนัตพี่น้องคือจะต้องหลับมีดให้คม
ไอ้กลม
นะนี่นึงแหละ
อืม
ถ้าไม่คมนี้ถ้าเราเฉียดปั๊บถ้าสมมติว่าลดลมลดอาหารคาดนี่ก็ถือว่ากินได้
กินได้
ผลหลักๆของการเฉือดนี่บางใจสองเส้นหลักที่เป็นวาญิบก็คือลดลมลดอาหาร
อืม อืม
อ่าส่วนเส้นฝอยอื่นๆเส้นเล็กๆอันนู้นถือว่าสุนัต
สุนัขอืม
อ่าแต่หลักๆก็คือที่วาญิบก็คือลดลมเลยค่ะลดอาหาร
อืม ครับพอจะเข้าใจ
เลยก็ อ่าประเด็นถัดมา
เรื่องนั้นมาแล้วจะบอกไอ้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 แต่ว่ามีดไม่คมนี่
ครับ
มันจะเป็นการทารุณสัตว์ใหม่เพราะว่ามันไม่ไกลคมมาบอก
อ่านั่นแหละนั่นแหละมักรุห์ที่ว่านั้นเพราะมันจะก่อให้เกิดการสร้างความทรมานให้กับสัตว์ไปนิดนึงตรงนั้น
ใช่ไหม อ๋อ แสดงว่าคำถามแรกนี่ปันปือนี่ สุนัขอะไรก็สมจางสมเหตุสมผลยังไงให้คม
อ่าต้องรับมีดให้คม
นะ มีให้คมนะแล้วก็ประเด็นที่สอง
อ่า ครับ
ประเด็นที่สองก็คือว่า แม่อยู่นี่เฉียดเฉียดเฉียดสัตว์อยู่อะไรกับมีดรู้จักมือ
อืม
เราไปหยิบมาเฉียดไหมหรือว่าแม่อะไรรู้สึกว่ามันไม่ไกลก็เปลี่ยนอะไรไหมวะ
อืม
ได้ไหม ประเด็นนี้
อ่าประเด็นนี้อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะ
นะ
ก็คือผมเคยได้ยินนะตอนเล็กๆก็ว่าเชือดสัตว์สองหน
อืม
สามหนกินไม่ได้
กินไม่ได้
อ่าจริงๆเลยรายละเอียดตรงนี้นี่พี่น้องถ้าว่าพูดถึงหนังสือมาลายูที่ เราทั้งหลายได้ใช้รำเรียนกันนี่คือในหนังสือมัตตลาอินบัดดาระ อ่าหนังสือมัตตลาอิน
นึกอะไรอีกนะ
อ่ามัตตลาอินบัดดาระ เขาบอกชัดตรงนี้
อืม
อันในกรณีเรา เปลี่ยนมีด เราเฉือดเฉือดเฉือด บังเอิญว่าอีรู้สึกว่ามีดไม่กิน
ไม่กิน
เราตั้งเล่มนี้เราก็หยิบเล่มนูมา
อืม
อ่าหรือว่าเราเฉือดเฉือดบังเอิญว่าหัวมันกรุบดินกรุบปล้ำไปเนาะมีดหลุดจากมือ
มี ลุกไปซะอ่า
อ่าเราไปหยิบมา มาเฉือด
อืม
ถ้าหากว่าการที่เราสลับมีดเนาะ อ่าสลับมีดด้วยความรีบเร่ง ก็คือไม่ช้าไม่เช่
อืม อืม
ตามอุรบนั่นนะ อันนี้แหละก็คือวางเล่มนี้หยิบเล่มนู้นตั้งเล่มนั้นหยิบเล่มนี้การสับเปลี่ยนพันนี้นี่ถือว่าเป็นการกระทำที่อนุญาต และกสัตว์ดังกล่าวก็กินได้บางอย่าง
อืม พอพอลุดทุกหมดรู้จักมือก็หยิบขึ้นมาเลย
อ่าหยิบขึ้นมาเลย อ่าแต่ถ้าหากว่าเชือดเชือดเชือดมีดไม่กิน
ไปอะไรไหมเดินเดิน
ตั้งไว้ก่อน เดินตีห้าเล่มไม่สักเดียวก็ลาเอามาถึงเฉือนนี้
อืม
อ่านี่อีกกรณีหนึ่ง
อีกกรณีหนึ่งอืมอืม
อ่าอีกกรณีหนึ่ง
ใช่
เอาถ้าหากว่า เราเปลี่ยนมีด
อืม
โดยโดยโดยอย่างรีบด่วนอ่าอย่างเร็ว ไม่ชักช้านี้
อืม
ไอ้นี่ถือว่า สัตว์นี้นี่กินได้ฮาลาลเลย
ไม่กินได้
ถ้าหากว่าลดลมลดอาหารขาด
อืม
แต่อีกมุมหนึ่งเล็กเมื่อตะกี้เล็กดีนี่ของจะเดี๋ยวผมบอกว่าตาเช่ล่ะ
ถ้าใช่
ชา เละเละเละน่าเฉือดเฉือดเฉือดไม่กิน วางมีดและก็เดินห้ามีดเลี่ยมอื่นหลัง
ใช่
เพราะฉะนั้นพี่น้องครับก่อนที่จะลงมีดในครั้งที่สองนี้
อืม
เมื่อเราชักชาแล้วนั่นนะ ต้องพิจารณาสัตว์นี้ว่าอยู่ในสภาพฮายัตมุสตากิรอ
อ
หรือฮารกัตมัสืบัว
ม
พิจารณา
อืม
ถ้าหากว่าสัตว์อยู่ในสภาพฮายัตมุสตากิรอ คือยังมีชีวิตต่อไปได้เลยถ้าเราไม่เชือดตอน
อืม
เช่นถ้าเป็นหัวนี่เราเชือดที่อะไรเขาเรียกว่าแรงมัน
อืม
แรงดอกคาดแต่มันยังไม่ถึงไปยังลดลมลดอาหาร
ลดลดลมตีอ่า
ไอ้นี่ถ้าเราไม่เชือดต่อนี่มันจะ สัตว์นี่จะตายไหมหัวนี่ ไม่ตาย
ก็ไม่ตายนะ
พอแรงมันดอกอ่าแรงไอ้เนื้อตายตายนี่มันแรงมันคาด
อ๋อแรงมันข้างนอกนี่ ตายตายโก้มาแล้ว
นานๆแผลมันก็แห้งให้มันก็มีชีวิตต่อไป
อ่า อืม
ถ้าหากว่าลงมีดเพียงประมาณนั้น เราจะเดินห้ามีดอยู่แล้ว เราชา
อืม
อันนี้เอามาถึงเฉือดต่อโดยลดลมลดอาหารขาดนี่สามารถจะกินได้
อืม
แต่ถ้าหากว่า เราเฉือดสัตว์นี้ลดลมลดอาหารขาดไปครึ่งหนึ่งเลย
อืม
เลยก็เรา
ตั้งมีด้วย
มีดลดหรือตั้งมีด
ตั้งมีนะ
เราไปห้ามีดไม่มา
อืม
โดยราชานี้ พิจารณาสัตว์นี้บางใจว่าตายไหม ถ้าไม่เฉือดนี่
ครับคิดว่าผมผมผมว่าทั้งรถอาหารขาดไปครึ่งนึง
อืม
อันนั้นว่า
น่าต้องตายนี่
ต้องตายนี่
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามีดมาแล้วก็มาเฉือดครั้งที่สองนี้ ถือว่าสัตว์นี้นี่ไม่อนุญาตให้กินเลย
นี่ อืมเป็นเป็นเป็นซากไปแล้ว
อ่าเป็นสากไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปได้พี่น้องว่าคือ พิจารณาว่าเรา เร็วหรือแช่
มันมีมันมีเวลากำหนดไหมบอกว่าความเร็วความช้านี่มันอยู่ประมาณไหนสมมติว่ามีดหลุดจากมือเราเอื้อมไปหยิบเลยหรือว่าต้องสักคำแบบนี้หรือว่ามันมันมันมี
อ่าตามอุรบ
ห้าตามรูป
อ่าส่วนใหญ่ว่า
คือ
เช่นมีดลุดไป
เอื้อมหยิบเลยนะ
อ่าเราอยู่ตรงนี้ไม่ใช่
อ่า
มีดลุดไปตรงนู้นนะเราไปถึงก็ไปถึงหยิบมาเลยมาถึงก็
อ่า อ่าจะไม่แต่แต่แต่งตัวอยู่แล้วเลยนะหยิบโอเคเออ
อ่านั่นแหละ เนี่ย
คือตามรูปแต่ว่าพ่อเขาเราก็เข้าใจว่ามันเร็วอยู่
ใช่
อืม
ถึงไอ้กรณีที่เราเอามีดมาเฉียดครั้งที่สองที่สามอย่างรีบด่วนนี่อย่างเร็วนี่
อืม อืมอืม
ไม่ต้องพิจารณาว่าสัตว์นี่ ฮายัตมุสตะกิรอหรือฮะรอกัตมัสบุฮ์
เราต้องต้องกล่าวประณาม ก่อนหน่อย บิสมิลลาห์ไม่ไม่ตอนเดียวว่ามามาเช็คกันที่สอง
อ่าเดิมที่ในเรื่องการกล่าวบิสมิลลาห์นี่เป็นประเด็นที่เรื่องสุนัต
อืม
ไอ้นั้นเราไม่กล่าวก็ถือว่า
เราไม่กล่าวก็ถือว่า
กินได้
นะ พอบางคนว่าอืมบิสมิลลาห์แล้วมาจำแรกนี่แต่เฉียดนี่อ่าใช่ไหมอืม
อ่า อันนั้นเป็นเรื่องสุนัต
เป็นเรื่องสุนัตอ๋อ
อ่าเป็นเรื่องสุนัต
อืมก็พอเข้าใจว่าอ่าเชือดสัตว์นะครับ อ่าพอจะสู้ว่าทั้งว่ามีดหลุดจากมือโดยแต่ว่าเรารีบเร่งพอจะหยิบมาไหมนั้นก็โอเคอนุญาต
อ่าถึงแม้ว่าเราเชือดสัตว์ไปนี่ลดลมลดอาหารคาดไปเกินครึ่งเหลือสักที่ก็ตาม
สักที่ก็ตามอืม
ไม่เกี่ยว
อืม
สามารถที่จะ
จะ
กินได้อนุญาตให้กินได้
กินได้ อ่าแต่ถ้าว่ามัน นานเกินไป
อ่า
ก็แล่ว่าลดลงอีก คือมันมันทำให้สัตว์ตายไหม
อ่าพิจารณาสภาพของสัตว์
พิจารณาสัตว์สบับของสัตว์นะก็คือว่าก็พอจะเข้าใจตรงนี้นะครับและก็ข้อที่สามแต่ว่าต่อเนื่อง
อ่า
คือ มันมีคำถามอยู่เยอะอันนี้ก็แก้วแม่กลัวนะผู้หญิงกับแกถามว่าในเมื่อจ่ายแล้ว ผัวก็ไม่ทำจ่ายแล้วไอ้บ่าวก็ไม่ได้ผู้หญิงสามารถเชือดสัตว์แทนผู้ชายได้ไหมมันมีประเด็นเกี่ยวอะไรมั่งไอ้ตัวนี้เรียกว่ายากโลมากก็บอกกับช่วยต่อมาทีหลัง
ก็ ประเด็นนะผู้หญิงที่ทำการเชือดสัตว์นี่เป็นน้องก็ถือว่าฮารสถือว่าอนุญาต
อืม อืม
นะแต่เป็นเป็ดเป็นไก่นั่นนะ
อ่า
นะก็ถือว่า อนุญาตเลยนะพอชรัตเงื่อนไขของผู้ที่ทำการเชือดจะต้องเป็นคนมุสลิม
อืม
นะขณะเดียวกันจะเป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ แต่เวลาเรื่องกุรบันนี่มันจะเราสังเกตเลย นะ ผู้หญิงนี่ สุนัตให้วากีให้กับผู้ชายเชือด
อืม
สาเหตุเพราะสัตว์มันใหญ่
เข้าใจ
อ่าถึงโดยกำลังวังชาของผู้หญิงในการเชือดนี่มันขาดดอย อ่าแต่ถ้าเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นสัตว์เล็กๆเนี่ยถือว่าไม่มีปัญหาแต่ประการใด
อืม แสดงว่าการเข้าใจว่าผู้หญิงไม่สามารถเชือดเป็ดเชือดไก่ได้นี่ไม่ขาดเกลื่อนนะ
อ่าเป็นความเข้าใจที่ขาดเกลื่อนจากข้อเท็จจริงและความถูกต้องนะเชือดได้ไม่เผือกินได้
อืม อ่า เชือดได้ไม่เปื่อยก็เอาก็กินได้ปกติมันเป็นของฮาลาลปกติ
ได้ปกติ นั่นแหละ
อ่าครับพี่น้องก็พอจะเข้าใจนะครับว่าอ่าคลิปนี้เดี๋ยวมีคนถามว่าหนึ่ง มีดแต่ไม่คมนั้นสามารถเชือดได้ไหมอ่าก็ พอจะเข้าใจนะว่าสุนัตให้มีดมันคมเพราะว่าถ้าว่าไม่คมนี่บอกใจเร่ง
ครับ
ใจเร่งเราคาดโดยการใจเร่งนี้อ่ากินไม่ได้แล้วอ่าสองมีดที่เราอีเปลี่ยนหรือว่าเราและแล้วเชือดนี้หลุดจากมือเราก็รีบเร่งในการหยิบมาเชือดต่อโดยแต่ว่าไม่ต้อง
อ่า อ่า
อะไรเรียกว่าไม่ต้องเต่าเต่าซักหรือว่าสงสัยได้แล้วสามารถกินได้ในเมื่อก็อ้อยคาดไปครึ่งแล้วก็ไม่ต่อได้เลย
อ่า
นะแล้วก็ที่สาม คือผู้หญิงแต่ว่าเข้าใจมาตลอดว่าอืมเอาไม้พวมก็อีกินสักที่ก็ไม่ได้กินเลยนี่เข้าใจขาดเขื่อนนะครับผู้หญิงสามารถที่จะเชือดสัตว์กินได้ทั้งครอบครัวและทำได้เพราะว่าผัวไม่อ่านมันคนแปรเลือดไม่อ่านนะเมียมันสามารถจับว่าก็ไม่ได้นะครับก็ทำนี้ละ วันนี้ก็ได้ความรู้พอประมาณนะครับแต่เรามาทำคลิปมันแต่ ก็เกาะเกียมบ้านใต้นะครับคณิตาโฮมสเตย์ของพี่น้องบ้านเกาะเกียมใครผ่านมาผ่านไปทางนี้นะครับมาใช้บริการได้มันมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะบ่นะผมรู้สึกว่าอีไป เกาะเขาปิ้งกันก็ได้อีไปภูเก็ตก็ลงเรือที่นี้ได้นะเพราะมีมีท่าเรืออยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ยาบอกฝาก ทิ้งท้ายคลิปนี้ได้เล็กๆน้อยๆครับผม
ก็ อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบแทนคุณงามความดีแด่เราท่านทั้งหลายโดยเฉพาะพี่น้อง ที่ติดตามรับชมรับฟังทางเพจกายพันลุ่มพรางดุนยาของเราเหมือนกัน
อืมได้
นะที่ก็รวม
ทำต้นมาตรงนี้นะอืม
เคียงบาเคียงไหลรวม เป็นครอบครัวเดียวกันรวม สนับสนุน
อืม
ให้งานศาสนาตรงนี้ของเราได้ดำเนินต่อไปข้างหน้า
อืม
ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีแด่ท่านทั้งหลายทางดุนยาทางอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
บรรยากาศ